ปัญหาการโกงการคอร์รัปชันในสังคมไทยนะคะตั้งแต่ติน่าเกิดมาเลยก็จะเจอปัญหาในเรื่องโรงเรียนอย่างเงี้ยก็จะมีการโกงข้อสอบกันเด็กบางคนเนี่ย แบบไม่ตั้งใจเรียนแล้วพอเวลาสอบเนี่ยก็อยากจะสอบได้ใช่ไหมแล้วบางคนเนี่ยเขาก็จดคำตอบไปสอบ หรือบางทีก็อาจจะลอกข้อสอบเพื่อนนะคะก็มีอย่างรอบๆตัวตินาอย่างที่โรงเรียนที่ตินาเรียนอยู่ก็มีเพื่อนโดนคุณครูจับได้ในการแบบว่าเพื่อนโกงข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำนะคะเพราะว่าไม่ดีเลย ก็เวลาเรียนก็ตั้งใจเรียนนะคะ จะได้ทำสอบได้จะได้ไม่ต้องโกงกัน แล้วก็ส่วนเรื่องแบบการโกงอื่นๆ ก็ติน่าก็ไม่อยากไม่สนับสนุนนะคะ เพราะว่าเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนก็รู้กันนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีค่ะติน่าก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆหรือน้องๆทุกๆคนนะคะ ก็มาทำความดีกันค่ะ ซื่อสัตย์ไม่โกงไม่คอร์รัปชันนะคะค่ะทำความดีง่ายมากเลยค่ะ เริ่มที่เริ่มจากตัวเรา